อยากไปรักษากับปราณธรการแพทย์ไปยังไง มาดูกันค่ะ สาขาอมตะนคร ตั้งอยู่บนถนนบ้านเก่า 5 ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี สามารถ search คำว่าปราณธรการแพทย์สาขาอมตะได้เลยค่ะ เดินทางง่ายค่ะ คลินิกใกล้กรุงเทพ ลงมอเตอร์เวย์สาย 7 ที่ด่านพนัสนิคมค่ะ แล้วเลี้ยวขวาไปแยกดอนหัวฬ่อได้เลย ถึงแยกดอนหัวฬ่อเลี้ยวขวาค่ะ เจอร้านคอฟฟี่เค้กชะลอรถนิดนึงนะคะ คลินิกของเราจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือค่ะ สามารถเลี้ยวรถเข้าไปได้เลยค่ะ เดินทางง่ายใช่ไหมคะ ปราณธรการแพทย์ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วพบกันที่ปราณธรการแพทย์นะคะ